สวัสดีค่ะในคลิปนี้นะคะปาก็จะมาแบ่งปันวิธีการพับเหรียญโปรยทานแบบง่ายจะเป็นการพับแบบดอกพิกุลสี่ทิศค่ะเหมาะมากๆสำหรับมือใหม่หัดทำหรือว่าคนที่ยังทำไม่คล่องนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์แล้วก็วิธีการทำค่ะ วัสดุและอุปกรณ์ก็จะมีริบบิ้นเหรียญและกรรไกรค่ะในส่วนของริบบิ้นนะคะในคลิปนี้ปาเลือกใช้เป็นของตาละครังเบอร์2หรือว่าขนาด12มิลก็จะเป็นลักษณะริบบิ้นฟางในรูปแบบนี้ในส่วนของเพื่อนๆจะใช้เป็นสีสันแบบไหนหรือว่าลวดลายต่างๆยี่ห้อไหนก็ตามชอบนะคะเราไปดูวิธีการตัดริบบิ้นค่ะ ในคลิปนี้นะคะให้เพื่อนๆนำริบบิ้นมาตัดให้ได้ความยาว9นิ้วจำนวน4เส้นจากนั้นก็ตัดด้านปลายให้เป็นลักษณะปลายแหลมเพื่อจะได้ง่ายต่อการสอดซึ่งในคลิปนี้ปาเลือกใช้สีริบบิ้นที่แตกต่างกันออกไปเพื่อจะได้ง่ายต่อการมองค่ะเราไปเริ่มพับกันเลยนะคะ เริ่มต้นการทำเพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นเรียงซ้อนทับกันโดยจัดระยะด้านปลายให้ได้เท่ากันทั้งหมด ต่อไปค่ะพับปลายริบบิ้นหนึ่งฝั่ง พับเข้าไปนะคะให้ได้ระยะ9เซนติเมตรแล้วต่อมาตรงส่วนของมุมโค้งหรือว่ามุมพับ เราก็กดบีบรอยพับให้เห็นได้อย่างชัดเจนค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ในรูปแบบนี้ต่อไปเราก็จะเริ่มต้นการทำฐาน4ขั้นตอนแรกเพื่อนๆแยกริบบิ้นออกก่อน2เส้นเหลือไว้1เส้นเป็นโทษทีค่ะเหลือไว้2เส้นนะคะเป็นเส้นหลักจากนั้น เส้นที่1ทางด้านซ้ายตั้งขึ้นนำเส้นที่2ทางด้านขวา มาคล้อง เส้นที่1แบบนี้ค่ะ และต่อไปเส้นที่3ค่ะ นำมาคล้องเส้นที่2สุดท้ายเส้นที่4คล้องเส้นที่3โดยจะสอดลอดผ่านเข้าห่วงของเส้นที่1จากนั้นดึงปลายของเส้นที่3ลอดผ่านเข้ามาค่ะ ต่อมาก็ดึงให้กระชับ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะให้เพื่อนๆนำเหรียญมาวางตรงกลางฐานจากนั้นเราจะทำการพับล็อกเหรียญโดยใช้ริบบิ้นเส้นสั้นเท่านั้นของแต่ละมุมเริ่มต้นการทำมุมที่1จะเป็นมุมที่อยู่ด้านบนเพื่อนๆพับลงมาด้านล่างค่ะ ขวา พับไปซ้าย ล่างพับขึ้นบน สุดท้ายซ้ายพับไปขวาแล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้เส้นที่1จากนั้นก็ดึงให้กระชับและกดบีบให้แน่นค่ะ และต่อไปเพื่อนๆพลิกกลับด้านค่ะจากนั้นนะคะเราจะทำการสอดล็อกเหรียญซ้ำอีกหนึ่งรอบโดยใช้ริบบิ้นเส้นสั้นเท่านั้น เริ่มต้นการสอดนะคะเส้นที่1ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบนสอดลงมาด้านล่าง ขวาสอดไปซ้าย ล่างสอดขึ้นบน และสุดท้ายซ้ายสอดไปขวาค่ะ จากนั้นก็ดึงให้กระชับแล้วก็กดบีบให้แน่นเหมือนเดิมนะคะ และเมื่อเสร็จแล้วเพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นเราก็จะเริ่มต้นการทำกลีบที่1เริ่มต้นการทำนะคะ เส้นที่1จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบนให้เพื่อนๆจับแนวเส้นบิดอ้อมไปทางด้านหลังปลายเส้นจะชี้ไปทางด้านขวาค่ะ จากนั้นจับแนวเส้นโค้งคว่ำลง แล้วก็พลิกปลายเส้นหงายขึ้นค่ะ และสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องฝั่งขวาด้านบนเป็นการสอดจากด้านในออกไปด้านนอกในรูปแบบนี้ ปลายเส้นผูแล้วดึงให้กระชับ ก็จะได้กลีบในลักษณะนี้นะคะ จบเส้นที่1 เริ่มเส้นที่2 หมุนฐานไปทางด้านซ้ายก่อน และริบบิ้นเส้นที่2 ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบนฝั่งขวาเหมือนเดิม จับแนวเส้นนะคะ บิดอ้อมไปทางด้านหลัง ปลายเส้นจะชี้ไปทางด้านขวาเหมือนกันค่ะ แล้วก็จับแนวเส้นโค้งคว่ำลง และพลิกปลายเส้นหงายขึ้น แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องฝั่งขวาเหมือนเดิม ปลายเส้นผูแล้วดึงให้กระชับค่ะ แล้วก็จัดระยะกลีบให้ได้เท่ากันนะคะ จบเส้นที่2 เริ่มเส้นที่3 หมุนฐานไปทางด้านซ้ายก่อน และริบบิ้นเส้นที่3 ก็ทำในรูปแบบเดียวกันเลยค่ะ จบเส้นที่3 เริ่มเส้นที่4 ก็หมุนฐานไปทางด้านซ้ายก่อนนะคะ และริบบิ้นเส้นที่4 ก็ทำในรูปแบบเดียวกัน เมื่อเราทำครบทุกเส้นแล้วต่อไปดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้น แล้วก็จัดระยะกลีบให้ได้เท่ากันเพื่อความสวยงามค่ะ เมื่อได้ระยะกลีบที่เท่ากันแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะ เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นเราจะทำการสอดเก็บเส้นริบบิ้นเส้นยาวทั้ง4มุม เริ่มต้นการทำมุมที่1จะเป็นมุมที่อยู่ด้านบนสอดลงมาด้านล่างค่ะ ขวา สอดไปซ้าย ล่าง สอดขึ้นบน และสุดท้าย ซ้ายสอดไปขวาค่ะ จากนั้นก็ดึงให้กระชับค่ะ เมื่อแนวเส้นริบบิ้นกระชับแล้วนะคะ ตรงส่วนของปลายเส้นที่ยังเกินอยู่ตรงนี้เราก็ตัดออกให้หมดโดยการตัดให้ชิด จะเริ่มตัดจากฝั่งไหนก่อนก็ตามถนัดกันเลยค่ะ ค่ะและเมื่อตัดเสร็จแล้วก็จะได้ในรูปแบบนี้นะคะและตรงส่วนนี้ก็จะเป็นด้านหน้าสวยงามแล้วก็น่ารักมากๆเลย ค่ะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ